เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการทำตัวแบบก่อนนะคะ เราก็จะฉีกใบตองมาประมาณหนึ่งนะคะ แล้วก็เอามาทับทบกันแบบนี้ ตัดปลายให้เขาตรงนิดหนึ่ง เราก็จะมาวัดขนาดนะคะ ว่าเราอยากจะได้เท่าไหร่ ความสูงปูจะเอาสักสามนิ้วนะคะ แล้วเราก็ทำเครื่องหมายไว้ ส่วนฐานล่างก็จะเอาสักสาม สามนิ้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะวัดให้กว้างออกมาจากตรงนี้นิ้วครึ่งนะคะ นิ้วครึ่ง นิ้วครึ่ง ก็จะตัดขึ้นไปเลยนะคะ มันจะเกิน จะตัดแบบนี้ เราก็จะได้แบบตัวนี้แล้ว เราสามารถเพิ่มเติมได้นะคะ เพิ่มเติมฐานเขาให้ตรงๆตรงนี้ได้ เราจะเอาตัวใบตองหลายๆชั้น ตัวใบตองหลายๆชั้นของเรา มาซ้อนทับกัน เพื่อที่เราจะทำให้ตัวเขาหนานิดนึงนะคะ แล้วก็จะวางทับ เอาใส่ทางด้านสันก็ได้นะคะ เขาจะได้แน่นเนาะ แล้วก็จะตัดตรงนี้ให้ตรงๆเราก็จะยึดไว้ก่อนนะคะ ตรงนี้เราก็จะยึดไว้ อยากได้ปลายโค้งลงมาหน่อย แล้วก็เล็มออกได้เลย อยู่ที่ความเหมาะสม อยู่ที่เราจะใช้นะคะ ชอบขนาดประมาณไหน ก็ทำได้เลย เพราะว่าขนาดนี้ติดกำลังสวยนะคะ เบ็ดเสร็จแล้วฐานเราจะอยู่ที่สองนิ้วครึ่ง สูงสามนิ้ว แบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะตัดใบตองเตรียมไว้ขนาดความกว้างหนึ่งนิ้ว ยาวประมาณสี่นิ้ว เราจะมาเย็บแบบกันนะคะ วิธีการเย็บแบบ เราก็จะพับซ้าย พับขวา พับทบครึ่งเข้าหากัน แล้วก็เอามาวางแบบนี้ กดไว้นะคะ แล้วก็พับขึ้น มันก็จะได้แบบนี้ ตรงนี้เราจะเพิ่มเติมใส่ตัวลวดนะคะ เราสามารถใส่เข้าไปด้านหลังตรงนี้ได้นะคะ เอาวางไว้ในลักษณะนี้ แล้วก็ยึดตัวลวดไว้ เวลาเราประกอบงานเราก็จะได้สอดเข้าไปได้เลย จากนั้นเราก็มาเย็บแบบต่อได้เลยนะคะ แล้วก็พับขึ้น ให้ปลายเขาชิดกับตัวแบบไว้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำแบบเดียวกันเลยนะคะ ประกบไว้อย่างนี้ ใช้มือกดจับในลักษณะนี้นะคะ ให้เขาชิดๆกัน เวลาเย็บเราก็จับ ตัวปลายเข้ามาหาตัวเราเองแบบนี้ได้ค่ะ จะได้เย็บง่ายๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้งาน ประมาณนี้ ต่อไปเราจะมาทำตัวกลีบติดด้านในนะคะ ด้านในตรงนี้ เราจะใช้เป็นตัวใบตอง ใบตองเหลือง นะคะ แบบนี้ ที่เราตัดมาไว้ปล่อยให้เขาเหลือง แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้นะคะ เราก็ ฉีกมา แล้วก็เอามาตัดเลือกเอานะคะ ความยาวประมาณนิ้วหนึ่งของเรา ประมาณนี้นะคะ เราก็มาเลือกดูที่ใช้ได้ อย่างนี้ก็พอใช้ได้นะคะ ไม่ได้โชว์อะไรเนาะ วิธีการพับนะคะ เราจะมาทำตัวกระพุ้งง่ายๆเลย วิธีการพับก็พับเฉียงลงมา เดี๋ยวปูลืมวัดขนาดให้นะคะ ขนาดตรงนี้ ประมาณ สองถึงสาม เซน ตัดฉีกสามเซนได้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้หก หกถึงเจ็ดเซน ประมาณนี้ วิธีการพับ พับเฉียงลงมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็วางมือไว้ตรงกลางของตรงนี้ นี่นะคะ แล้วก็พับขวาลงมา ให้อยู่กึ่งกลางหาตัวเราเอง จากนั้นเราก็ใช้นิ้วชี้ด้านล่างค่ะ ดันขึ้นมา แล้วก็ใช้นิ้วด้านบนกดลงไป ในลักษณะกระพุ้งขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็เย็บแม็กเตรียมไว้ วางในลักษณะนี้ พับเฉียงลงมา พับตรงลงมา แล้วก็จับกระพุ้งขึ้นแบบนี้นะคะ เราก็จะทำเตรียมไว้ แบบนี้ วิธีการติดนะคะ เราจะใช้วิธีการมาเย็บยึดที่หลัง หรือว่าเราจะพับไปแล้วก็ยึดไปได้เลย ถ้าอยากให้งานมันละเอียดเรียบร้อยก็ใช้เป็นตัวของเข็มกระได้นะคะ ในการเย็บ อันนี้เราจะทำแบบง่ายๆเนาะ เราจะใช้เป็นตัวแม็ก ให้วางลงไปตรงกลางกึ่งกลางแบบนี้ก่อน อันแรกนะคะ ยึดได้เลย ที่สอง วางสับวางลงมาแบบนี้ ตัวที่สาม วางลงไปแบบนี้ค่ะ ตัวกลีบนี้เราสามารถเอาตามที่เราพอจะหาได้นะคะ ไปประยุกต์เป็นกลีบดอกไม้อย่างอื่นได้เลย เราจะวางในลักษณะสับหว่างกันแบบนี้นะคะ อันข้างๆเราก็จะติดให้เขาเฉียงมานิดนึง เก็บงานนะคะ นี่ด้านล่าง ติดแค่นี้พอนะคะ แล้วก็ตัดส่วนที่เหลือๆตรงนี้ออก เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาไว้ไปแต่งพานกันนะคะ เดี๋ยววิดีโอหน้าเดี๋ยวเรามาทำอะไร เดี๋ยวฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชม ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ